ชั้นนี้ก็จะเป็นชั้นที่ 8 นะครับนี่คือน้ำตกผาเงิบ ชื่อว่าน้ำตกผาเงิบ มันเงิบไปไหนโว้ เฮ้ยมีนกด้วยนะน่ะนู่นน่ะนก เอี้ยง นกเอี้ยง ระวังระวังระวังหินหล่นทับ ระวังหินหล่น จึงจึงจึง นี่เจ้านกเอี้ยง กามั้งเนี่ยไม่ใช่นกเอี้ยงวะเนี่ย โอ้โห น้ำ นี่คือผาเงิบ ให้ดูตรงข้างนี้ โอ้โห แรงมาก น้ำตกแม่สานะ แดงเชียว ไปกันต่อ ความแตกต่างของน้ำตกนะครับก็ไม่ได้แตกต่างมากนะครับ ก็มันจะเป็นแบบ ถ้าใช้คำว่าเป็นลำห้วยเนาะ ก็เป็นลำห้วยขนาดใหญ่ แล้วก็มันก็มีไล่ระดับมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จากสูงมาต่ำเนาะแล้วก็ มันก็จะมีจุดชันก็คือก็ ตั้งเป็นชื่อเป็นน้ำตก เป็นระยะระยะเนาะ ก็เส้นทางดีนะ มันเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ อันนี้ นี่น้ำป่าเนาะ นี่เป็นน้ำป่า อันนี้เป็นลำ เส้นทางประจำมัน ระหว่างทางก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่นะ ก็มีจุดประจำของเจ้าหน้าที่อยู่ นี่คือเส้นทางนะ คือตอนนี้คือเราจะไปน้ำตก จุดที่ 9 กับจุดที่ 10